กิเลสมัน ติดโลกธรรมค่ะคือเมื่อเช้านี้ก็นาลีก็ฟังพี่น้องส่งการบ้านตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ แล้วก็ นาลีก็มีจิตหนึ่งหน้าที่คิดว่าเอ๊ะเราก็อยากส่งการบ้านนะ คือเราป่วยแล้วเรานอนป่วยคนเดียวแบบนี้นะมันรู้สึกไม่ดีเลยถ้าเราได้ส่งการบ้านแล้วได้พูดคุยกับครูกับเพื่อนนะ มันก็น่าจะมีพลังมีแรงฮึกเหิมฮึกเหิม แต่ว่ามันก็มีกิเลสอีกตัวหนึ่งมาค่ะมันบอกว่าเฮ้ยเราจะส่งการบ้านไม่ได้นะสภาพแบบนี้อ่ะคือหน้าเราบวมๆแบบนี้เราจะไปส่งการบ้านก็ต้องรอให้หน้าเรายุบบวมก่อนแล้วจึงค่อยไปส่ง คือ ถ้าเราไปส่งการบ้านเราต้องเป็นหน้าอยู่ในสภาพปกติแล้วก็นั่งนิ่งๆนะจะไป มีอาการคันแล้วไปเกายุกยิกยุกยิกอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์แบบนั้นมันดูไม่ดีนะแถมเราจะต้องใส่เสื้อด้วยจากที่นาลีป่วยแล้ว ขออนุญาตพูดค่ะในห้องนี้มีผู้ชายเลยก็ต้องขออภัยค่ะ คือจากที่นาลีป่วยแล้วมันไม่ได้ใส่เสื้อหลายวันค่ะแล้วก็เราก็ต้องหาเสื้อแล้วต้องเป็นเสื้อที่ปิดคอด้วยนะคือใกล้ๆคอเรามันเป็น แผลมันมีน้ำไหลออกอ่ะแล้วก็ ทีนี้นาลีก็มีกิเลสตัวนี้มันไม่ให้ส่งค่ะคือสู้หลายชั่วโมงค่ะแล้วก็ มันก็ไม่ไหวนาลีก็อัดเป็นคลิปเสียงส่งการบ้านครูค่ะ แล้วก็ครูก็ ช่วยสวนหมัดกิเลสมาแล้วก็นาลีก็เอาไปสวนหมัดกิเลสค่ะแล้วก็นาลีก็สวนหมัดกิเลสไปว่า เฮ้ยกิเลสเราอะทำตามเองมานานแล้วนะหลายปีแล้วนะ30 กว่าปีทุกที่ผายเลย ตอนนี้เราจะทำความดีนะเอาหน้าบวมๆนี่แหละไปบำเพ็ญกับเพื่อนนะไปทำความดีกับเพื่อนไปพูดคุยเพื่ออาการป่วยมันอาจจะลดลงบ้าง ที่ป่วยนี่ก็ป่วยเพราะเธอนั่นแหละคบกับเธอตั้งนานนอนป่วยคบกับเธอแล้วมันก็มีอาการมันก็ยิ่งจะแย่สิ ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ จะไปส่งการบ้านดีกว่าจะไปคุยกับครูกับหมู่ไม่ดีดีกว่าเพื่อจะได้พลัง แล้วก็ นาลีก็เลยชนะกิเลสแล้วก็มาส่งการบ้านค่ะครู